มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้คุณมีใครแอบชอบคุณหรือเปล่านะคะ โดยวันนี้ก็มีไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะคะ มี 1 2 3 ให้เลือกนะคะ 1 2 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะว่าช่วงนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะคะ โดยไพ่แรกนะคะก็คือเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ กองแรกเนี้ยมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นหนุ่มที่ หรือว่าสาวที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แผ่นที่2นะคะเป็น Queen of Swords นะคะ ก็คือมีคนแอบชอบคุณอยู่เหมือนกัน แต่คนนี้น่าจะอายุเท่าๆกับคุณ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ที่สำคัญเป็นคนจริงจัง เป็นคนค่อนข้างดุ ใบหน้าลักษณะจะออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ สำหรับใบที่3ก็มีเหมือนกันค่ะ เป็น Knight of Cups นะคะ คนนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมากนะคะ มีคนแอบชอบคุณเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เขาเป็นคนที่ หล่อหรือว่าสวยมาก เป็นคนที่เจ้าสำอางมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เป็นคนโรแมนติกมากนะคะ เป็นคนรูปร่างผิวขาว รูปร่างดีนะคะ หุ่นดีมากนะคะ สรุปแล้วก็มีคนชอบทั้ง3คนเลยนะคะ ทั้ง3กองเลยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ติดตามรับชมรับฟังนะคะ คลิปวิดีโอที่ช่อง Jaoying Tarot YouTube Channel ได้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ